วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ หรือว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกที่ โอ อาร์ จะเข้าตลาดนะ เป็นวันที่แจกอั่งเปาหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามชมนะครับ โดยภาพรวมแล้วนะ คือ โอ อาร์ เนี่ยเราจะดูอะไรมันไม่ได้หรอก แม้กระทั่งพรุ่งนี้เลยอ่ะ เราก็ดูอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีกราฟให้ดู จะดูได้อย่างมากก็คือดูธุรกิจย้อนหลัง ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ หุ้นเข้าตลาดเนาะ มัน มันเหมือนหุ้นที่กำลังจะพอง เพราะว่ามันเอาบริษัทเก่านะเข้าตลาดโดยที่ขอเงินจากภาคประชาชนมารวมกัน แล้วก็คาดว่าอนาคตจะเป็นประมาณนี้แหละ เข้าใจอารมณ์ไหม หมายความว่าเราไม่สามารถวิเคราะห์ได้ทั้งพื้นฐาน และก็ทางเทคนิคไม่มีตัวใดที่เราสามารถวิเคราะห์ได้เลย ก็เหมือนกับว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันแล้วกันนะฮะ ว่าเปิดตลาดมาแล้วเป็นอย่างไร สิ่งที่จะวิเคราะห์ได้ก็คือภาพของตลาด โดยปกติแล้วนะครับ หุ้น ไอ พี โอ เนี่ย เขาก็อยากที่จะออกในช่วงที่ตลาดมันดีนะฮะ ในปัจจุบันเนี่ยภาพของเซ็ตในคลื่นย่อยก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะ ผมว่าทางลมอ่ะค่อนข้างดีอยู่นะครับสำหรับ โอ อาร์ ทีนี้ปัญหาต่อมาคือรายย่อย ห้าแสนสามหมื่น นี่ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ชาติไทยมาก่อนเลยนะ รายย่อยที่จองหุ้น โอ อาร์ ห้าแสนสามหมื่น และคนละนิดคนละหน่อย เข้าใจอารมณ์ไหม รายย่อยนี่แบ่งเป็นหลายประเภทมากเลยนะครับ เอาตั้งแต่พวกแรกเลย คนที่ไม่เคยเทรดมาก่อนและไม่มีบัญชีหุ้น ผมพูดไม่ผิดนะ คนที่ไม่มีบัญชีหุ้น หลายๆคนก็ยังมาเถียงผมอยู่เลยนะครับว่า เฮ้ย เขาให้จองได้ ไม่จำเป็นต้องมีพอร์ตหุ้น ก็สามารถจองหุ้นได้ ครับพี่ มันจองได้ครับ ผมไม่ได้เถียงครับ แต่เวลาที่เราจะขายหุ้นน่ะ มันจะขายไม่ได้ เพราะว่าคุณไม่มี ไม่มีพอร์ต หุ้นมันจะไปถูกฝากเอาไว้ที่ศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ แล้วคุณก็จะได้ใบหุ้นมา เป็นการถือหุ้นแบบมีใบ อ่ะ ไอ้น่ะ สภาพคล่องหายไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่สามารถขายได้ เพราะว่าไม่มีพอร์ตหุ้น แล้วก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นคนที่ อ่ะ อาจจะมีพอร์ตแหละ แต่อาจจะ อาจจะยังงงๆอยู่แบบซื้อขายไม่เป็น เพราะว่าไอ้ โอ อาร์ นี่คือหุ้นตัวแรกของชีวิต <laughs> นึกออกไหมฮะ มันคือหุ้นตัวแรกที่แบบเปิดพอร์ตมาก็เจอ โอ อาร์ แล้วก็เข้าตลาดมา แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนเลยนะฮะ แล้วก็ยังเป็นมือเก่า มือเก่าที่ไปจองแล้วก็ได้หุ้น โอ อาร์ แล้วก็อาจที่จะเตรียมดู ดูก่อนว่า เฮ้ย พอเปิดตลาดออกมายังไงนะครับ ผมให้ผมไกด์แนวทางไว้แล้วกันนะครับ <laughs> ไกด์แนวทาง scenario ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในวันพรุ่งนี้นะครับ อย่างแรกก็คือถ้าเกิดเกิดแรงขายมหาศาล พันล้านใช่ไหม พันล้านหุ้นสำหรับรายย่อยใช่ไหม มันมีกินชูอยู่ประมาณสามเฮ้ยใช่ไหมสามร้อยล้านใช่ มีกินชูอยู่สามร้อยล้าน ก็ต้องดูว่าไอ้ก้อนเนี้ยมันจะต้านได้นานแค่ไหน ถ้าแรงขายมหาศาลมาตอนแรกเลยนะครับ ผมว่าตัดสินภายในครึ่งชั่วโมงแรก ครึ่งชั่วโมงแรกแล้วก็ครึ่งชั่วโมงก่อนสิ้นวันดูกันสองช็อตนะ ก็คือครึ่งครึ่งชั่วโมงแรกถ้ามีแรงขายมากมหาศาล และดันกินชูจนหมด มีโอกาสที่จะหลุด สิบแปด บาทได้ เพราะกินชูกินชูจะไปดันที่ สิบแปด บาท สามร้อย ล้านหุ้น แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้ามันยังมี demand มากอยู่ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันแจกทุกคนมีหมดแล้วอะ <laughs> นะไปถามแม่ค้าขายกล้วยแขกก็ยังมี โอ อาร์ แล้วตอนเนี้ยนึกออกไหม ถ้ามันยังมี demand ความต้องการอยู่แล้วแบบดันดันที่จะซื้อในช่วงเช้า มันก็อาจที่จะทำให้ราคาเนี่ยพุ่งเกิน สิบแปด บาทได้ แต่จะซื้อจะถือจะขายเนี่ยขึ้นกับแต่ละคนแล้วนะครับว่าเราต้องการอะไรเราอยากจะเติบโตกับธุรกิจมันไม่ผิดนะ เราได้หุ้นมาในราคา สิบแปด บาท ซึ่งเป็นราคาที่เราพอใจ ก็โอเคพอจบอยู่แค่นั้น หรือเรามาเพื่อที่จะเล่นสนุกในวันแรกนะ ซึ่งผมเชื่อว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่เป็นไทป์แบบนี้นะครับ มาซื้อ ไอ พี โอ ก็กะเล่นวันแรก เพราะว่าวันแรกมัน อ่า เพดานมันอยู่สูงใช่ไหมเออ หลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็ซื้อเพื่อที่จะหวังเหมือนกับเล่นหวยทำนองนั้นอ่ะหรือว่าอีกกลุ่มนึงอาจจะซื้อแล้วก็มาดูเชิงก่อน ฉันจะถืออ่าฉันจะซื้อ ฉันจะถือ หรือฉันจะขายยังไม่รู้ ก็รอดูนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ ก็ผมคิดว่าทุกคนควรที่จะมีเบลนะ ก็อาจจะคาดไว้สมมติว่าขาดทุนได้ไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ให้ขายเมื่อราคามันหลุดราคาที่เรารับได้ มันจะทำให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะครับ หรือว่าราคามันไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้แล้วเราอยากได้กำไรสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันขึ้นไป สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย แล้วเราเราก็ขายเพื่อดำรงเอาไว้ซึ่งวินัยของเรา นึกออกไหม ไม่ใช่แบบว่าขึ้นไปแล้วพอถึงตำแหน่งที่เราโอเคแล้วเราก็บอกว่าอีกนิดนึงนะ หรือไม่เวลาที่ราคามันลงมา เออมันก็ต้องเด้งหน่อยสักนิดนึง นึกออกไหมครับ ไอเนี่ยสำคัญมากกว่าว่าหุ้นมันจะขึ้นหรือมันจะลง นั่นคือวินัยในการลงทุน เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี ทุกคนที่มี โอ อาร์ พรุ่งนี้ก็ขอให้คนโชคดีทั้งคนที่ได้ ไอ พี โอ แล้วก็ทั้งคนที่รออยู่ตอนที่ตลาดเปิดแล้วกันนะครับนะสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย